รวมไปถึงสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติที่สวยงาม เป็นแหล่งท่องเที่ยวให้ชาวไทยและต่างชาติเข้ามาท่องเที่ยวเสมอ มีอาหารการกินที่อุดมสมบูรณ์ ดังคำขวัญที่ว่า เงาะโรงเรียนชื่อเฟื่อง รวยเหมืองแร่ แท้น้ำผึ้ง น่าทึ่งปลาเม็งยำ เลิศล้ำถ้ำผา เพลินตาน้ำตกสวย งดงามด้วยอุทยาน การแสดงชุดนี้เป็นการแสดงเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับชาวนาสาร มีการประพันธ์เนื้อร้อง ทำนองดนตรีทำขึ้นมาใหม่ทั้งหมดครับ ผู้แสดงนักเรียนเป็นนักเรียนโรงเรียนเทศบาลสี่บ้านทุ่งคาเกรียน สังกัดโรงเรียนเทศบาลสังกัดเทศบาลเมืองนาสาร ฝึกซ้อมโดยคุณครูสุรเกียรติรอดนาคและคณะครูโรงเรียนเทศบาลสี่บ้านทุ่งคาเกรียน อำนวยการฝึกซ้อมโดยนางสาวมณีวรรณสมพงศ์ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลสี่บ้านทุ่งคาเกรียน ขอเสียงปรบมือกับการแสดงชุดนาฏการสานศิลป์ถิ่นเมืองเงาะครับ
โอ้เอ๋ยโอ้งามนาสารบ้านเรานี่นา ลือชานา นเชิญเที่ยวชมชิมขนมพื้นบ้านเชิญเที่ยวชมชิมขนมพื้นบ้ ของเมืองนาสารสุราษฎร์ธานี นมถ้วยรังผึ้งพบรัก เลิศล้ำประจักษ์วิธี ข้าวต้มมัดนมเม็ดทรายของดี ข้าวต้มมัดนมเม็ดทรายของดีจากเตละทีไม่มากายกองเทศกาลนาสารเมืองนี้ ประเพณีไม่มีมนต์มองน้องชาวใต้ฮักได้ลิ้มลองน้องชาวใต้ฮักได้ลิ้มลองรับรองว่าต้องติดใจไปนาน เอามาก็มามาเที่ยวนาสาร มาเที่ยวนาสารมาเถิดมาท่านเอ๋ยเที่ยวเมืองเที่ยวเมืองนาสารมาเถิดมาท่านเอ๋ยเมืองนาสารยินดีต้อนรับเที่ยวนาสารสุราษฎร์ธานีนาสารลือขานปรากฏ สวยสดงดงามวิธี ลือเรื่องเมืองประเพณีมากมีด้วยวัฒนธรรม สร้างศิลป์ให้ถิ่นยั่งยืนดินแดนทุกพื้นร่มรื่นชื่นช่ำบันเทิงมาเริงระบำบันเทิงมาเริงระบำยกมือขึ้นรำย่ำเท้าตามเพลงตีชิงก็ให้กระชับเอาโหย ตีทักให้กระฉับกระเฉงมาเถิดพวกเรากันเองคลื่นเพลงเพลงรำทับโทนคลื่นเพลงเพลงรำทับโทนเมืองนาสารของเราแต่ก่อนเคยปกครองโดยเมืองชัยยา เรามีพระธาตุงามตาเจ้าคุณหนูพระผู้ปกครองเจ้าคุณหนูพระผู้ปกครองเจ้าเมืองท่านอุปถัมภ์ กระทำซ่อมแซมวัดวา นามของท่านพระยา ท่านพระวิชิตภักดีท่านพระวิชิตภักดี ชุมเมืองการค้าไรนาเกษตรกรรม ดีบุกเร่ทะลุงส่งเข้ากรุงในยุคสงครามธรรมชาติธรรมชาติหนุนนำธรรมชาติธรรมชาติหนุนนำมีน้ำมีน้ำมีทำหน้าชมมีน้ำมีน้ำมีทำหน้าชมชุมเมืองการค้าไรนาเกษตรกรรมดีบุกเร่ทะลุงส่งเข้ากรุงในยุคสงครามธรรมชาติธรรมชาติหนุนน ธรรมชาติธรรมชาติงดงามมีนามีน้ำมีธรรมน่าชมมีนามีน้ำมีธรรมน่าชม เมืองนาสารได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองที่มีเงาะอร่อยที่สุดในโลก และนี่เองคือจุดบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ นี่แหละที่ทำให้เห็นว่านาซานบ้านเรามีของที่ดี และยังมีอาหารที่อร่อย ไม่รู้จะไปเที่ยวที่ไหน มาเที่ยวนาซานบ้านเรา มาเที่ยวปากใต้บ้านเรา สุราษฎร์ธานีอำเภอนาซานกันเว้ย เอามาจะมามาเที่ยวชม ธรรมชาติสดใสสะอาดกินเงาะแดงแดง และที่สีแดงแดงแม่ สีแดงชาติ มาเที่ยวปากใต้ อำเภอนาสาร เอามาก็มามาเที่ยวปากใต้ชมธรรมชาติสดใสสะอาด อากินเงาะแดงแดง ลูกสีแดงชาติมาเที่ยวตะเวอ อำเภอนาสาร สุราษฎร์ธานี เมืองงอกก็เคยมีนาแต่ก่อนนั้นนาตายายเคยทำบัดนี้ไม่มีเสียแล้วเขาเปลี่ยนแนวเกษตรกรรมนาไรที่เคยไทยทาคงเหลือเพียงซากฝากเป็นภาพจำคนต่างถิ่นก็พินเข้ามาคนต่างถิ่นก็พินเข้ามาเรียกนักน้ำมาหางานทำคนจีนต้องเมืองแม่ใหญ่สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำนายเทวังเอาเงาะมาปลูกออกผลออกลูกจนชื่อล้ำงวดที่นี่ไม่มีเหมือนใคร งวดที่นี่ไม่มีเหมือนใครหวานหอมถูกใจ อร่อยทุกคำ นาเอ้ยนาเป็นที่มาของเมืองนาสารนาไรที่เคยไทยวางปลูกเงาะไว้ทานในการต่อมา รุ่งเรืองเมืองงอจีไอรุ่งเรืองเมืองงอจีไอขึ้นชื่อลือไกลไกลไกลทำหา โรงเรียนมีชื่อลือชาเป็นหน้าเป็นตานาสารเราเอ้ยนาเอ้ยนาเป็นที่มาของเมืองนาสารนาไรที่เคยไทยวางปลูกเงาะไว้ทานในการต่อมา รุ่งเรืองเมืองงอจีไอรุ่งเรืองเมืองงอจีไอขึ้นชื่อลือไกลไกลไกลทำหา โรงเรียนนี่ชื่อลือชาเป็นหน้าเป็นตาหน้าสารเราเอ้ยเป็นหน้าเป็นตาหน้าสารเราเอ้ย และนี่นะครับคือวัฒนธรรมบ้านเรานะครับ การแสดงชุดนี้รำทับโทน เป็นหนึ่งในนวัตกรรมพื้นที่นวัตกรรมแห่งจังหวัดสุราษฎร์ที่พวกเราชาวโรงเรียนเทศบาลซี่ได้คิดขึ้นมาเพื่อต้อนรับทุกๆท่านในเทศกาลห้าคุณวารุณีขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการท่องเที่ยวงานบ้านเราถ้าพี่น้องนะไม่รู้เที่ยวไหนมาเที่ยวบ้านเราเที่ยวอำเภอนาสารกินเงาะลูกแดงๆเนื้อกรอบหวานฉ่ำกันเว้อ
ครับขอเสียงปรบมือดังๆครับการแสดงนาฏการสานศิลป์ถิ่นเมืองเงาะครับสำหรับการแสดงชุดนี้เป็นแนวคิดมาจากการรำทำโทนนั่นเองครับได้สร้างสรรค์ขึ้นมาใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ